เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ข้อมูลเบื้องต้นหลักในการเลือกเครื่องฟอกอากาศให้เหมาะสมกับครอบครัวเรานะคะ เป็นไง ถ้าเลือกแล้วถูกใจมาใช้นะคะ อย่าลืมนะ เมื่อเขามาอยู่ในบ้านเราแล้ว เขาทำหน้าที่ทำความสะอาดอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะต้องไม่ลืมก็คือ หลังการใช้แล้วต้องทำอย่างไรนะคะ หลายคนจะพลาดตรงนี้ก็คือ ซื้อมาแล้วนะคะ ใช้ไปสักพักหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมอากาศที่ห้องมันหายใจแล้วเหมือนเป็นภูมิแพ้กลับมาเป็นเหมือนเดิม หายใจไม่ค่อยออกหรือหายใจไม่โล่งนะคะ มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เราจะตกม้าตายนะคะ ก็ให้เป็นข้อแนะนำแล้วกันนะคะ สำหรับเมื่อได้เครื่องฟอกอากาศไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ราคาไหนนะคะ สเปคไหนเนี่ย เมื่อเขาเข้ามาทำหน้าที่ให้กับเราแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องจัดการเลยก็คือ ให้ตรวจสอบสถานะการทำงานของเครื่องว่ายังโอเคอยู่หรือเปล่า คำว่าโอเคคือไฟเข้าไหมนะคะ การทำงานโหมดฟังก์ชัน ตั้งแต่วันแรกที่เราใช้เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมไหม บางคนเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ฟอกมันทุกวัน อ่า ไม่รู้มันฟอกไม่ฟอกอ่ะ ก็คือเสียบมันตลอดนะคะ ให้สังเกตสถานะสถานภาพนะคะ ของเขาว่ายังโอเคอยู่ไหมนะ สองค่ะ ถ้าในเครื่องนั้นนะคะ มีการให้ล้างแผ่นฟิลเตอร์นะคะ ก็ให้แนะนำให้เอาแผ่นฟิลเตอร์เนี่ยออกมาล้างเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ใช่กองแล้วกองอีกกองจนบวมจนวนนะคะ สามค่ะ ถ้าเครื่องนั้นนะคะ มีการต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์หรือตัวไส้กรองนะคะ ก็ให้ทำการสั่งซื้อแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่ อย่าใช้ตัวเดิมนะ ข้อที่สี่ค่ะ สำคัญเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมฉันนั่งดูทีวีตรงนี้ แล้วทำไมฉันรู้สึกไม่โล่ง พอฉันไปนั่งมุมนู้นแล้วฉันรู้สึกหายใจโล่งๆนะคะ อย่าพลาดตรงนี้นะ หลังจากที่เครื่องอ่ะเข้ามาอยู่ในห้องเราแล้วเนี่ย ต้องหามุมที่เราพอเหมาะกับเรานะ คือรัศมีของห้องเนี่ยมันกว้างนะ เรานั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็เอาไอ้ตัวเจ้าเครื่องฟอกเนี่ยให้อยู่บริเวณใกล้ตัวเรานะคะ คือบางคนบอกว่า เอ้ย ไปตั้งไกลๆมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่ใช่นะคะ เราอยู่ตรงไหนเนี่ยพยายามให้อยู่ใกล้เรา เราก็จะได้รับอาอากาศที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เปรียบเทียบว่าถ้าเราไปตั้งไกลตัวหลักการกว่าอากาศเขาจะดูดมาหาเราเนี่ยมันช้านะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นหลัก ข้อห้าค่ะ ใช้งานไปแล้วให้สังเกตนะคะ สังเกตเสียงที่เปลี่ยนไป สถานะไฟที่เขาเตือน ซึ่งเครื่องรุ่นใหม่เขาจะมีฟังก์ชัน มีโหมด มีไฟ มีกระพริบ มีการบอกค่า พี เอ็ม เท่านั้นเท่านี้ อากาศมลพิษเท่าไหร่ ค่าความชื้น ไอ้นู่นนี่นี่นั่นนะคะ ให้สังเกตว่าสถานะไฟนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมไหม ข้อที่หกค่ะ แปะสติกเกอร์ในวันที่เราติดตั้งหรือเริ่มการใช้งานนะคะ